เพราะการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนในรั้วโรงเรียน และมีการแข่งขันกันของนักเรียนระหว่างห้อง คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าห้องของพระเอกหรือห้องดีนั้น มีศักยภาพและคนที่น่ากลัวมากแค่ไหนกัน ผมขอเรียกห้องพระเอกที่อยู่ว่าห้องดีเลยนะเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเนอะ ในช่วงแรกห้องของพระเอกมีผู้นำคือฮิราตะ เด็กหนุ่มหน้าหล่อนิสัยดี และคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ และยังชอบเสียสละตัวเองเพื่อคนอื่นบ่อยครั้ง จึงเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆในห้อง ตัวเขาเองนั้นเป็นคนที่เรียนดี กีฬาก็เก่ง แต่ก็ยังไม่ได้มีไหวพริบหรือเหลี่ยม ถ้าผู้นำห้องอื่นขนาดนั้น จึงทำให้เสียท่าอยู่บ้าง หลังจากเหตุการณ์บนเกาะร้างในปีหนึ่ง พระเอกวางแผนแล้วพลิกล็อกสถานการณ์บนเกาะร้างทำให้ห้องดีขึ้นนำเป็นที่หนึ่ง แต่ตัวเขานั้นบอกฮิราตะ เพื่อให้บอกคนอื่นว่าโฮริคิตะเป็นคนวางแผนทั้งหมด เพื่อนๆในห้องจึงชื่นชมและนับถือโฮริคิตะมากขึ้น เธอจึงมีบทบาทในฐานะผู้นำขึ้นเรื่อยๆในเล่มหลังๆ ด้วยความที่โฮริคิตะนั้นเป็นคนหัวดี และมีพระเอกคอยบอกอยู่บ้างเป็นบางครั้ง จึงทำให้ผลงานของห้องดีขึ้นเป็นลำดับ มีหลายคนในห้องดีที่เรียนเก่ง แต่เราจะพูดถึงคนที่เรียนเก่งในภาพรวมเลยดีกว่า คนที่เน้นเรียนดีจ๋าๆเลย คือยูคิมุระ เขาเป็นคนที่เรียนเก่งมาก แต่ด้านกีฬาเขาไม่ค่อยมีความสามารถด้านนี้เท่าไหร่ เห็นได้จาก OA ที่ความสามารถด้านวิชาการอยู่ในระดับ A บวกแต่ด้านกายภาพจะไม่ค่อยเท่าไหร่ รองจากยูคิมุระในฝั่งผู้ชายก็มีฮิราตะที่เรียนดี ส่วนในฝั่งของผู้หญิงโฮริคิตะจะเป็นคนที่เรียนดีที่สุด และจะเป็นอันดับหนึ่งไม่ก็อันดับ2ในการสอบแต่ละครั้ง ซึ่งจะสลับกับยูคิมุระ ส่วนผู้หญิงที่เรียนดีรองจากโฮริคิตะน่าจะเป็นคุชิดะและก็มีมี่จัง รวมถึงมัตสึจิตะด้วย ซูโดถือเป็นตัวเด่นและน่าจะมีประโยชน์มากที่สุดในด้านนี้ โดยเขาได้รับการประเมินทางกายภาพในระดับ A บวกเพียงคนเดียวของชั้นปี ถึงสิ่งที่เขาถนัดจะเป็นบาสเกตบอล แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ความสามารถทางด้านร่างกายที่แข็งแรงของเขานั้นทำให้กีฬาอื่นๆ เขาก็ได้เปรียบเช่นกัน ส่วนทางด้านฝั่งตัวละครหญิง จะเห็นชัดๆเลยคือโฮริคิตะ ที่เธอเคยฝึกศิลปะการต่อสู้มาทำให้ร่างกายของเธอค่อนข้างแข็งแรงกว่าผู้หญิงในวัยเดียวกัน เช่นในงานแข่งกีฬา เธอก็ทำผลงานได้ดีกว่าผู้หญิงคนอื่นๆ นี่อาจเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ห้องดีกลายเป็นห้องที่น่ากลัวและแข็งแกร่งที่สุด นั่นเพราะพวกเขามีตัวบั๊กสองคนนี้ คนแรกคืออายาโนะโคจิ อายาโนะโคจิเป็นคนที่เก่งทั้งบู๊และบุญ ความสามารถของเขานั้นรอบด้าน โดยหากเขาคิดจะทำอะไรนั้น ถ้าจะทำเขาก็ทำให้สำเร็จได้ เช่น ในเกาะร้างปีหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนท้อแท้และหมดหวังเพราะเกิดเหตุร้ายหลาย ๆ อย่างขึ้น จนทำให้ยอมแพ้ไปแล้ว แต่พระเอกกลับเปลี่ยนวิกฤตนั้นให้กลายเป็นชัยชนะ ด้วยแผนการของเขาไปได้อย่างสวยงาม แต่หลายคนอาจบอกว่าก็เคยเห็นพระเอกแพ้อยู่ แต่ที่มันแพ้ก็เพราะมันจงใจนั่นแหละ เพราะตัวอายาโนะโคจินั้นจะคำนึงถึงผลลัพธ์เสมอ หากผลลัพธ์ออกมาดี ถึงแม้ต้องเสียอะไรไปบ้าง ก็ไม่เป็นไร 2. โคเอนจิ เป็นตัวละครที่เอาจริงๆ ต้องบอกว่ามันขี้โม้ แต่มันโม้และมันกลับทำได้จริง และหลายเรื่องของเขาทำให้เราคาดไม่ถึง เช่นการโซโล่คนเดียวในเกาะร้างปีที่ 2 ซึ่งเขาแค่คนเดียวก็คว้าที่ 1 ในการสอบได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาทีมหรือคนอื่นเลย ซึ่งถ้าเอาจริงๆ เป็นคนอื่นในเรื่องก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า หากโซโล่เหมือนเขา แล้วเขายังมีความมั่นหน้าที่คิดว่าไม่ว่าใครก็สู้เขาไม่ได้เพราะตัวเขานั้นแข็งแกร่งและเก่งที่สุด แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือด้วยนิสัยของเขาที่เหมือนการเนิร์ฟบทจากอาจารย์ผู้แต่งทำให้เขาไม่ค่อยมีบทโดยหากสองตัวละครนี้เอาจริงขึ้นมาแบบ ขอแค่สักคนอะ ผมว่าตอนนี้ห้อง D น่าจะไล่จี้ห้อง A ได้เลย แบบไม่เกินจริง เพราะห้อง D เอาจริงๆมีหลายคนที่เก่ง และความสามารถหลากหลาย แต่ติดอยู่อย่างเดียว คือด้านนิสัยของพวกเขาที่บีบให้พวกเขาไปได้ไม่ค่อยไกลและมาอยู่ห้อง D นี่เอง